ครับที่ให้ความร่วมมือ กับทางวัดเป็นอย่างดีนะครับ
รู้จักกระทั่งเจ้าของโด มันหลง ของพระอุด ของพระอุด รู้จัก
ขอความกรุณานะครับด้านหน้านะครับท่านโลดทางออกแล้วโลด ครับเลื่อนหน่อยนะครับเลื่อนเลยครับเลื่อนเลยครับ
สายบินโตสายบินโต
ยอดที่ก็ได้นะสามตู้เลย
สายบินโต
ยกมือไหว้แล้วเลื่อนเลยครับ
ไม่แก่เลยนะไม่แก่เห็นไปแล้วเห็นอยู่ว่า
อย่าเข้ามาด้านนี้นะครับขอให้อ้อมเดิน อย่าสวนนะครับ
ปูเอามือรับ ปู ยกปู เดี๋ยวรับแล้ว ของผู้ว่าราชการจังหวัดปู
เอานี้ให้ผู้ว่าเลยเนี่ย ผู้ว่ารับ
สำหรับผู้
คนเยอะเลย ใช่ครับ
จะมาวัน
ปิดมานี่ปิด
ปิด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 
นะ นะ
เห็นแล้วเลื่อนเลยนะเห็นด้านหลังก็จะ
ครับ
เอาครับเสร็จแล้วเลื่อนเลยครับเดี๋ยวด้านหลังจะมาเข้าด้านนี้เลยครับ ไม่เข้าด้านนั้นแล้วก็ยกมือไหว้แล้วก็ผ่าน เข้าจากเข้าตรงนี้ข้างหน้าครับ เข้าตรงนี้เลยยกมือไหว้แล้วผ่าน อย่าหนูพอแล้วอย่าถ่ายรูปที่มีแฟลชนะครับบอกแล้ว อย่าใช้แฟลชนะครับ
ไม่ขึ้นแฟลช auto เลย
auto อย่าเอามาถ่ายนะครับ auto เลยครับเลื่อนเลยครับตู้บริจาคด้านนี้นะครับอย่าเข้ามาช่องเสาดิครับเข้ามาด้านนู้นแล้วก็เลื่อนออกไปคุณเลื่อนออกตรงนี้ขวาง
กราบยังลูกกราบยัง
ผู้ขับรถ จากวัดป่าโป่งตำบลนะครับ ผู้ที่ขับรถ ของวัดป่าโป่งตำบลจังหวัดราชบุรี ให้นำเอา นำช้อนรถไปที่วัดใหม่และวัดป่าสัมมานุสรณ์ครับ ที่ขับรถ ของวัดป่าโป่งชุมชน
โทษนะคะขอ
ให้
กราบ
นำช้อนไป
เข้ายกมือ
หลวงปู่
ยกมือไหว้แล้วเลื่อน
ขอความกรุณาด้านหน้านี่กราบหลวงปู่แล้วเลื่อนเลยนะครับเพราะว่าเปิดโอกาสให้ผู้ที่มา จากแดนไกลนะครับได้กราบคารวะหลวงปู่เช่นเดียวกันนะครับ และที่กับชีวิตหลวงปู่อาภาษนะครับขอความกรุณา
ยกมือไหว้แล้วผ่าน
ครับ
ยกมือไหว้แล้วเลื่อนเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับอย่านั่งนานนะครับตรงนู้นอย่านั่งนานครับข้างหลังเขารอนะครับ
ขอความกรุณาให้คนอื่นได้มีโอกาสกราบ
เลื่อนหน้าออกมาเลยครับเลื่อนหน้าออกมา ยกมือไหว้แล้วผ่านมาเลยครับ ยกมือไหว้แล้วผ่านมาเลยครับ
รถหมายเลข ขอพึ่ง 1052ขอนแก่นนะครับ
มิสซู ครับย
กุญแจรถอยู่ที่
กมือไหว้แล้วผ่าน
พระอาจารย์ยงสุดยอดนะครับ รถหมายเลขขอพึ่ง105
ผ่านเลยครับผ่านเลื่อนเลยครับ เข้าด้านในเลยครับถ้าเกิดจะเข้านี่
นี่อยู่ที่หน้าอะไร
ไปด้านใน นมัสการแล้วเลื่อนออกมาเลย
ผู้ที่จะเข้ามากราบนมัสการหลวงปู่
ครับตู้บริจาคด้านนี้มีครับยายไหว้แล้วเลื่อนมานี้เลยตู้บริจาคนี่มี
แต่ว่าตู้นี่ยกเข้ามาด้านนี้เลยทั้งหมดเลยไม่ดีกว่าเหรอ
ผมยกมาแล้วมันยกได้ถ้าเกิดจะเข้าตรงนู้นบางทีมันง่าย ครับยกมือผ่านเลยครับยายลุกมาเลยครับเลื่อนมา เลื่อนมาเลื่อนมาเลยยาย มาทีนี้ยาย
ศูนย์กับหลวงปู่นะ
ผ่านเลื่อนเลยครับเลื่อนเลื่อนเลื่อนเลยตู้ด้านนี้มีนะครับตู้รับบริจาคด้านนี้ก็มีด้านออก มีอยู่3ตู้
ดีครับ
ขอทางแป๊บหนึ่ง
สูงกับหลวงปู่นะ
ขอทางแป๊บ
ขอบคุณมากครับ
ขอทางแป๊บ
ได้กุศลแล้วนะหลวงปู่มีบารมี สูง
เอายกมือไหว้เลื่อนมาเลยครับ
ให้แก่พวกเราทุกคนที่มานะครับให้ร่วมกันดอกไม้ไปปิดช่องกระตาออกหน่อยนะโยม
ครับไหว้ครั้งเดียวก็พอแล้วครับ
เอาเลื่อนดอกไม้ออกหน่อยไปปิดช่อง